บูรณ์เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2567 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จัดโครงการสตรอง จิตพองต้านทุจริตกรรมการเชิงปฏิบัติการสมาชิกชมรมเยาวชนสตรอง จิตพอเพียงวงต้านทุจริตโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลุกแนวคิดโมเดลต่อการแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมรู้จักความหมายและโทษของการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐให้แก่กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นเยาวชนจากสถานศึกษาในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แก่โรงเรียนเทศบาล 3 ชาญวิทยา โรงเรียนเพชรบูรณ์ทวิกาม โรงเรียนเนินพิทยาคม โรงเรียนบ้านสามแยกวังชมพูและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ซึ่งจะช่วยให้เกิดการตระหนักรู้ถึงปัญหาและภัยจากการทุจริตอีกทั้งเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ไปยังเครือข่ายเยาวชนในแต่ละพื้นที่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตและนำไปสู่การร่วมกันเป็นเครือข่ายจับตามองและแจ้งเบาะแสสร้างค่านิยมที่ไม่ทนต่อการทุจริตให้แก่เยาวชนทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางทศิการอิงคณินันท์ประธานชมรมสตรองจิตพองต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในช่วงเช้าเป็นการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับคดีการทุจริตและการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยนางสาวธนชยากีรติการเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการและในช่วงถัดไป เป็นการบรรยายในหัวข้อการป้องกันการทุจริตแบบเยาวชนรุ่นใหม่โดยวิทยากรภาคเอกชน The Power Team รับชมภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมได้ที่ช่อง YouTube ปปช.เพชรบูรณ์ข้อมูลข่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทัพทีมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีเพชรบูรณ์ รายงาน